อะ อาอาอา อาอา อาอา อา อาอาอา อาอาอา อา อาเอโอ ตุ้มแตะตุ้มแตะตุ้มแตะตุ้มตุ้มตุ้มแตะตุ้มแตะอุ้ย กูป้าสวัสดีค่ะทุกคนบัวช่วยด้อยชามาแล้วค่ะ เย้ <laughs> ผมน่ะเพิ่งหนี เคอร์ฟิวกลับมาครับ ก็คือแบบว่าพอแบบหนีเคอร์ฟิวกลับมาใช่ไหมก็รีบกินข้าวแล้วก็รีบเปิดไลฟ์มาเจอทุกคนเลยเพราะว่า วันนี้อะค่ะ วันนี้จริงๆแล้วมันเป็นวันสุดท้ายที่จะสามารถกดกาชา ของปังย่าได้ <laughs> ทุกคนบอกว่ากดทั้งทีมันไม่กดเกมดัง <laughs> ก่อนอื่นนะคะเสียง BGM ตอนนี้กับเสียงไอชาเป็นยังไงบ้างเอ่ย วิ อ่านไม่ทัน ได้ส่งการบ้านไหมแน่นอนว่า ยังค่ะ ยังไม่ได้ทำเลยสักกระปิ๊บเดียว โอ้ยได้ทำการบ้านไหมไม่ได้ทำ <laughs> ขอบคุณ50 บาทจากคุณครีมนะคะคิดถึงจังเลยคุณครีมไม่ได้เจอกันมา สุดยอด <laughs> เป็นเกียรติอย่างยิ่งเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านชมไอช่าขนาดนี้ ขอตีมือทีนี้ไม่ให้ตี ไม่ทุกคนต้องรับรู้ว่า Virtual idol คนนี้เนี่ยงานหนักมากรู้ไหม งานหนักมากงานเยอะมากแล้วก็เลยแบบว่าก็มันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกถ้าเกิดว่า Virtual idol คนนี้เนี่ยจะไม่ได้ทำการบ้านนะคะแต่ว่าต้องทำแล้วล่ะค่ะเดี๋ยววันนี้ต้องทำแล้วล่ะค่ะ จะมาอยู่เป็นเพื่อนไหมคะ <laughs> ขอขอบคุณ50 บาทจากคุณแป้งบอยส์นะคะสวัสดีนะเงี้ยวเงี้ยวนอนพอไหมคะเมื่อคืนบอกตรงว่านอนไม่พอค่ะ <laughs> ก็ตื่นมาตอนประมาณ 10:30 แล้วก็หลังจากนั้นก็เตรียมตัวควิสนะคะแต่ว่า ไว้ถ้าอยากมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วแหละว่าควิสของไอช่าวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะแต่เดี๋ยวจะมาเตะขอขอบคุณ100 บาทจากคุณเหนียวไก่ CH Channel YouTube ใช่ไหมเหนียวไก่ เสียงกำลังพอดีเลยค่ะพี่สาวขอบคุณค่ะสนุนินมาขอบคุณมากเลยนะดีงาโต คุณเหนียวไก่นี่แบบว่า ชื่อไม่คุ้นเลยมาใหม่แล้วเราอะสงสัยต้องโดนรับน้องสายแหละ <laughs> ก้มหน้าลงไป คางชิดอก <laughs> มาครบไหมเราอะฮะ มาไหมมาครบไหมเราโอ้ย ครบไม่ครบแต่ว่ายินดีต้อนรับเนี่ยค่ะคุณไซโกะ Triple A ไซโกะ R ไซโกะ A A เข้าสู่การเป็นไอบาร์นะคะสามารถใช้มูจิน่ารักน่ารักของฉันได้เลย สามารถใช้ไม้แขวนเสื้อ ตี ตี ตีกันเองค่ะ ตีกันเองค่ะอย่าตีไอชาเลยอย่าตีไอชาเลยไอชาแฮ่ แฮ่ แล้วก็ขอขอบคุณ30 บาทจากคุณอาทิตย์นะคะคุณอาทิตย์ยิ้มแฉ่งแก้มแดงแดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย โอเคสบายใจแล้ววันนี้ <laughs> ทุกคนเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาดูไอชากดกาชาแต่แรกอะแต่ว่าตั้งใจจะเข้ามาดู ว่าไอชาเนี่ยจะไลฟ์30 นาทีหรือเปล่าใช่ไหมล่ะคะจริงๆแล้วน่ะความจริงน่ะมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ ไม้แขวนเสื้อที่เวลาควงก็จะมีเสียงวุงวุงหรือเปล่าเอ้ยอันนั้นมันไม้อะไรนะอันนั้นมัน เขาเรียกว่าอะไรนะวุง อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะโอ้ยเนี่ยดูดิสมองเบลอคือตอนนี้ช่วงนี้คิดอะไรไม่ค่อยออกเลยนะคะบอกว่าคิดแบบ เป็นแบบเป็นเบลอไปหมดเลย Lightsaber เออ lightsaber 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 ไม่คะพอรู้อยู่แล้วว่า30 นาทีไม่มีจริงอ้าว จังไรล่ะบนเนี่ยไม่เคยเชื่อใจกันเลยแหละจริง อยู่กันมาตั้ง5ไลฟ์แล้วเนี่ยไม่เคยไว้ใจกันเลย ไม่เคยไว้ใจกันเลย <laughs> ขอบคุณ30 บาทจากคุณน้อยนะคะคุณน้อยหน่อยน้อยหน่อยน้อยหน่อยเห็นพวกพี่ๆใน YouTube บ่อยมากครับเมื่อไหร่จะได้เห็นในหม้อหุงข้าวบ้าง ทำไมถึงอยากเห็นไอชาในหม้อหุงข้าวเลยคะ หม้อ ทำไมล่ะ ไอชาตุ๋น ไอชา ข้าวตุ๋นไอชา อะไรอย่างเงี้ยหรอข้าวไอชาตุ๋น ข้าว อย่างนั้นเหรอ มันเป็นอย่างนั้นเหรอ <laughs> โอ้ขอบคุณ100 บาทจากคุณ X1 นะคะไอจังรักโลกไหมรักสิคะมา รักมากๆเลยเมื่อวานละ30 นาทีหลับเลยจริงเหรอ เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ คอนเซปต์30 นาทีอ่ะ ไม่ใช่ไอชาไลฟ์30 นาทีนะแต่ว่าทุกคนนะดูไอชา30 นาทีแล้วแบบน็อกไปเลยเงี้ย <laughs> ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วแบบเมื่อวานอ่ะ400 กว่าคนอ่ะที่ยังอยู่อ่ะจริงๆแล้วอ่ะเป็นร่าง <laughs> เป็นกายที่กายหยาบแต่ว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกายหยาบปะกายหยาบเพราะว่ากายละเอียดหลับไปแล้วนะคะ30 นาทีเปิดกาชาที่เหลือนะคุยถูกต้องถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะต้องรีบเปิดด้วยแหละเพราะว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่จะเปิดได้ถ้าหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ไปก็คือบอกว่ากิจกรรมหมดนะคะ ไม่ใช่สปอนนะคะ ยินดีต้อนรับคุณเหนียวไก่ Channel นะคะเข้าสู่การเป็นไอบาร์นะคะเย้สามารถใช้โมจิน่ารักน่ารักของไอชาได้เลยนะมีแต่อันน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ30 <laughs> นาทีคือของคนดูนะคะไม่ใช่ <laughs> 30分は嘘です <laughs> 嘘です ขอขอบคุณ100 บาทจากคุณไพรัตน์นะคะไหนๆก็จะหมดเขตเปิดกาชาและจัดเต็มเลยแล้วการส่งซีเรียลบัตรหนึ่งเอ๊ะ ส่งซีเรียลบัตร 1,499 บาทไปทางเมลแล้วนะลุยลุยลุยคุณไพรัตน์ เดี๋ยวดิ Seriously Seriously จริงเหรอ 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 จะบอกว่าเงินที่จะมาใช้ก่อนวันนี้ก็เป็นเงินของคุณไพรัตนะ เอ้ยชอบเกรงใจอ่ะชอบเกรงใจอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตติดต่อทีมงานสักครู่นึงนะคะ เดี๋ยว ยาดา คุณครับ มีกูปิ้น ส่ง บัตรคุกกี้มา อีก คุณ ขอ อีเมล ขอบคุณค่ะอีงาโตขอบคุณนะ ตายแล้วกดจนตายได้เลยเอ๊ะ คุณไพรัตจะรู้สึกยังไงนะถ้าเกิดว่าต้องมาเห็นเงินของตัวเองเนี่ยได้เดินผ่านไป ด้วยการกดของไอชาทีละนิดทีละหน่อย <laughs> จะต้องเป็นความรู้สึกที่ <laughs> เหมือนแบบกระเป๋าตังค์รั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวไอชาค่อยอธิบายระบบของ ส่วนตัว ไหนนะ ตัวกิจกรรมให้ฟังแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณ 77.77 บาทนะคะ จากคุณเร็วเมื่อคืนไลฟ์เช้าเลยนะคะนั่นสินะคะกว่าจะจบกี่โมงนะ ตี 2หรือตี 3นะประมาณนั้นตี 2:30พักผ่อนเพียงพอไหมเนี่ยช่วงนี้จริงๆแล้วรู้สึกว่าน่าจะต้องพักผ่อนให้มากขึ้นกว่าเดิมแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเรื่องที่จะน็อกบ่อยขึ้นแล้วแหละแต่ว่าเอาไว้ ค่อยว่ากันวันเสาร์ที่แล้วกันนะ <laughs> ขอขอบคุณ30 บาทจากคุณน้อยหน่อยน้อยหน่อยนะคะระหว่างพักกับเชฟใครพาหุงเก่งกว่ากันครับ ว่าแล้ว <laughs> คุณตอบว่าไงอะ พระนี่คืออะไรพาหุงสหัสสมาพินิมิตาสาอุทันตังคีเมขลังอุทิตาโคลสเสนมาลังทามาติตัมมาวิทินาชิตาวามุนินโท ตันเตชะสาปวตุเตชยมังคลานิเงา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 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆแล้วแต่ความยาวนะคะแล้วชาเนี่ย ชาไม่เคยบวชนะคะก็เลยไม่รู้ เชฟก็พาหุง เชฟน่าจะพาน่าจะพาหุงเก่งกว่านะเพราะ ว่ายาวค่อนข้างที่จะยาวใช้ได้เลย <laughs> ท่องคล่องเหมือนหลวงพี่ไหม <laughs> ไม่ใช่ <laughs> no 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 โอเค จะบอกว่าปังย่าที่เจอวันนี้นะคะ ก็คือแบบว่ากิจกรรมมันจะเป็นแบบว่า เวลาเราเติมตังเข้าไปเนี่ย มันจะมีมูลค่าที่เป็นเงินบาทกับคุกกี้เนาะซึ่งปกติแล้วเวลาเราเติมไปปกติอะค่ะ ส่วนที่เป็นคุกกี้ก็คือเข้าเกมมาแหละคุกกี้หรือว่าเงิน cash มันจะเข้าเกม แต่ว่าส่วนที่เป็นมูลค่ามันจะเก็บเอาไว้ในระบบเฉยๆว่าเราเติมเท่านี้ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเติมช่วงของกิจกรรมพอดีเนี่ย เราสามารถใช้มูลค่าของตัวเงินบาทเนี่ยค่ะมาใช้ในการกดกาชาได้ ซึ่งเงินคุกกี้ก็จะไม่ลดด้วยก็คือแยกกันก็คือจะดีมากๆเลยเหมือนแบบว่าแบบสบายใจเหลือเกินอะไรเงี้ย <laughs> เพราะฉะนั้นคุณไผ่รัตไม่ต้องห่วงนะคะทุกบาททุกสตางค์ที่คุณไผ่รัตที่จ่ายมาไอ้เจ้า จะตั้งใจกดอย่างเต็มที่เมื่อกี้เสียงหลงเลย บอกว่าวันนี้อัดงานมาวันนี้แบบว่างานที่อัดก็คือแบบเต็มที่มากๆสนุกทุกคนต้องชอบนะคะโอ้ยขอบคุณ777 บาทจากคุณริว ส่วนแบบนี้ตรัสรู้อีกแล้วครับคุณพศ โอ้ยเพิ่งจะไลฟ์พศเพลงนี่นาผมพศอีกแล้ว แย่จริงเลยโอ้ย ชาว่าเดี๋ยวชาติดต่อ ขออนุญาตนะคะสักครู่นะสักครู่เดียว ต้องติดต่อพี่สมซี่ พี่สมซี่ค่ะ โอ้ยพี่สมซี่พี่สมซี่พี่สมซี่ เย้ ก็คือตอนนี้มีอะไรอ่ะมีอะไรร้องหาพี่บัญชีตลอดเลยนะ พี่บัญชีเท่านั้น <laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขอปิดไมค์ผมขอปิดไมค์คุยกับทีมงานแป๊บเดียว เย้ ขอแล้ว <laughs> โยนอะไรกันเนี่ย โยนอะไรกันเนี่ย ผมจะพาทุกคนตัดสายรุ้งเองนะ ไม่ใช่สิไม่ใช่สิคะ ไม่ใช่สิคะ ผมไม่ได้จะพาทุกคนตัดสรู้หมายถึงผมนะผม เราต้องเลิกเล่นเรื่องตัดสรู้ใช่ไหม เอาเถอะ โอเค เดี๋ยวมาที่ อุ้ย ตืดงั้นเดี๋ยวชาขอ เปลี่ยนไปเป็นหน้านี้นะคะ อ๋อ อ่ะ บู <laughs> ทุกคนก็จะเห็นนะว่า มันจะมียอดเติมเงินในกิจกรรมอยู่นะคะก็อันนี้เป็นเงินของคุณไพรัต <laughs> ฉันมากดกระชา เงินของแฟนคลับยังไงล่ะ อ้า อะนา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 ชิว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  แป๊บนึงไอช่าไม่มั่นใจว่าอันนี้อาจจะต้องขออนุญาตนะคะสักครู่หนึ่งนะไอตัว ไม่รู้ว่ามันจะจื๊บจดมาเตะจดมาเตะ พอกดแล้วช่างก็จะ ฉันต้อง อ้าว อ้าว แป๊บนึงนะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะโอเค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  <laughs> ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยโอเคโอเคโอเค กรุณา login แสดงว่า login หลุดแน่ๆเลยน่ะ ขออนุญาตเปิดสักครู่หนึ่งนะคะ กรุณาเลือกตัวละครค่ะได้เลยค่ะเลือกตัวละครแล้วก็จะเลือกเป็นอารินนี่ มา โอโม โอโม เยปอซอ นบารา รอบที่เล่นได้30รอบ โอ้ยยะ คือจริงๆแล้วรู้สึกว่า ทุกคนไม่น่าจะ น้องไอซ์ซอยสี่ใช่ค่ะน้องไอซ์ซอยสี่ค่ะ ทุกคนไม่น่าจะรู้จักเกมนี้หรือว่าแบบไม่น่าจะแบบ เล่นกันเท่าไหร่แล้วแต่ว่า ไอช่าจะบอกงี้ละกันถ้าเกิดว่าไอช่ากดได้อันไหนที่ไม่ใช่ของที่เหมือนรูปปีกอะค่ะก็คือว่าไอช่าเกลือเนี่ยค่ะโอเค ง่ายๆเนาะง่ายๆเนาะ พอดีครึ่งชั่วโมงจริงไหม <laughs> เชื่อใจชาสิคะ ปังยา ไอ้ปังยาเดสุ ปังยาเดสุ ปังยาเดสุ โอเค ดักแก่มากครับ <laughs> จริงๆก็เพิ่งมานั่งเพิ่งกลับมาเล่นช่วงนี้เนี่ยแหละ โอเคงั้น มา มันก็จะมีให้เลือกใช่ไหม มีให้เลือก <laughs> คือมันอ่ะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวคือ อะ เพื่อแสดงผลนั่นส่งใหม่โอเค ครับโอ้ทุกคนรู้หมดเลยว่าใช้อะไร <laughs> ไม่เป็นคนกดเองแท้ๆแต่ว่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็นเงินตัวเองนะสิคุณไพรัตใช่ไหม กินเกลือ มันมีวิธีที่จะไม่ต้องบอกว่ากดอย่างนี้ใหม่อีกไหม ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนะ เครียดแล้วอ่ะเครียดแล้วอ่ะปล่อยโปรแล้วหนึ่งปล่อยโปรแล้วก็มันไม่เป็นไรหรอกไอชาน่ะไอชาก็โป๊มาตลอดอยู่แล้วแล้วค่ะ เบาได้เบาแม่ผมอยู่ อะไรอันนี้อะไรอะของอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย มันคืออะไรอะไม่ได้เล่นบางอย่างนาน ไม่ได้เล่นบาง ทุกคนมีอะไรมีอันไหนอยากจะได้ไหมคะ มีอันไหนอยากจะได้ไหมคะคุณไพรัตคุณไพรัตอยากได้ลูกกอล์ฟอันไหนถ้าจะ กดให้นะ กองแช่งเต็มแชทเลยน่าสิ บอกเราเอ้ยไลฟ์รับบริจาคมาได้นะคะ หมุนเหรอ หมุนเหรอ อ๋อสุกอะ โอ้นี่แล้วอ่ะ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  อ่ะ อ่ะ หมุนอีกแล้วเหรอแล้วเหรอ ออกเข้าใหม่ค่ะไหนทุกคนลองออกเข้าใหม่นะคะ ลองออกเข้าใหม่ดูนะ <laughs>